โหตายหาโคตรน่ากลัวเลย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โห
ไม่ไหว
ใจเย็นใจเย็นโอ้ยดีเดี๋ยวเท้าซ้อน วายุไปวายุ
อยากได้
อ่ะเอาไปเอาไปเตะเลยเอาเตะเตะเตะเลยตุ้ม ตุ้ม เออไป เออแล้ว
ยังไม่
เอาทุ่มทุ่มทุ่ม
ไม่ได้เลย
เอาทุ่มเลยเอาโอ้เอาต่ออีกแล้วเบาเบาเบาใจเย็นใจเย็น โกที่ไหนจะอยู่ลูกมันใหญ่ขนาดนี้
พี่เต้าฮะ
ไม่เอาอายุลูกนี้ไม่ได้ลูก ลูกนี้ลูกนี้ของพี่เขานะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปเรื่อยไปเรื่อยลูกนู้นน่ะไปวิ่งมาเร็ว ใจเย็นนะใจเย็นนะ เปิดเลยเปิด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะเตรียมตัว นู่นไปไกลๆเลยนู่น อ่ะเอาเอาไปเอาเตะเตะไปเตะเตะไปไกลเลย
เอาแย่งน้องไหมอ่ะ เอา แย่งน้องทำไมอ่ะ
เตะโดงเลยเตะโดง อ่ะ เออ โอ้มาอีกแล้วชีวิตกลายเป็นโกยมันลำบากเยอะเอ้ยโอ้โห โอ้สุดยอดสุดยอด มานู่นไปเอานู่น
เดี๋ยวผมเป็นตัวเองนะฮะ
เอายุไปเอายุเอาไปเตะเลยเตะเลยเดี๋ยวก่อน
บ้านอะตอม
อ่ะอายุเตะไปเออไป
ขวา ขวา